ลำดับนี้ตั้งหลายในสมาทานแล้วต่อน,นี้ไป <c oughs> ก็ยะขอนำามาปกินกะปฏิบัติมาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานที่เป็นพื้นฐานใหญ่ <c oughs> <c oughs> นี่เราเรียนกันมาหลายจบไม่ใช่จบเดียว ผมหวังว่าถ้าว่าท่านทั้งหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาคำแนะนำก็คงจะมีผลถ้าไีคิดว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ <c oughs> ถ้าเราสนใจเกินจริงๆ <c oughs> โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระกรรมฐานสี่สิบก็ดี มหาสฏิปฐานนาสวยก็ดีถ้าสองรายการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติมันุู้มักวันลุลผลนี้ท่านเรียนกันไม่จบ <c oughs> ถ้าเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่เราว่าสนักของเราเฉพาะกรรมฐานสี่สิบผมจำได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาปฏิปทานนสูตรก็หลายรอบนี่ว่ากันเป็นรอบๆหรอือว,ว่าบางทียิ่งมากรอบจิตก็ยังเผืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้แล้วถ้าว่าถ้าจะพูดกันไปอารมณ์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มากแล้วก็มันได้ท่านพุทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ เว่นนั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านการแนะนำเป็นเรื่องของผมเมื่อได้เจ้ากล่าวว่าขาตาโราาตถา,าคตาตาถาคตะเป็นเพียงผู้บอกเมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั้นเป็นเรื่องของท่านเอง แลพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นระโสดาสิธาคานาคารหันได้ <c oughs> แต่ความจริงคุทมเรียตำไม่เป็นพระเรียเจ้าก็เป็นของไม่อยากเราก็สอนเงินแล้วเราก็สอนกันอีกแนะนำแล้วแนะนำอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แล้วก็หวังว่าท่านไหลามาทางแล้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้วันนี้ก็มาแนะนํากันในเรื่องปกินก,กะเล็กๆน้อยๆตามเวลาที่ยัพึงมีเมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพระโมกขลาและเบสารีบุตรผมก็เอาธรรมะที่พระโมกขลาและเบสารีบุตรฟังมาแล้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรคนดีพระโมกขกันลายคนดีฟังทำโดยย่อว่าทำเราใดมีเหตุเป็นใดเกิดพระต่ท้าคตรัดเหตุแต่งทมเหล่านั้นและเหตุแต่งความดับแห่งรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัตอย่างนี้ <c oughs> ความจริง ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจท,ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทำเราใดมีเหตุเป็นแดงเกิดเราก็มานั่งดูอริยสัจ <c oughs> อริยสัจท,ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกสมุทัยนิโรธมักคำว่าทุกแปลวะ่าทนได้ยาก ไม่เกิดมาแล้วทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเรามีขันห้าถ้า <c oughs> คนที่เขาไม่มีขันห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะครับคนผู้ที่ไม่มีขันห้าแต่กลายเป็นสัตว์นาบายภูมิเออเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลสุรกายนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีคันห้ายอย่างฉลาดการไม่มีคันห้ายอย่างโง่ใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไม่มีคันหา้าก็ต้องไม่มีคันห้ายอย่างคนฉลาด <c oughs> <c oughs> เมื่อท่านฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าสัพ์อย่างนี้ไม่เคยมีใครเคพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลีนี่ผมพูดแบบภาษาไทยการที่มีไม่มีคันห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีคันห้าโดยอำนาจของอกุศลอกุศลนี่แปลว่าไม่ใชหลายก็คือโง่ในหมายความว่าตายไปแล้วขันห้าไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนำจับอยู่ในได้ของอกุศลเป็นสำคัญเถืออกุศลเป็นใหญ่ทำความชั่วทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรถไม่เคารพในจารณะสิบห้าประการนี่เป็นอกุศล จรณะทั้งสิบห้ารายการอย่าถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดโอหมดทุกข้อถ้าไม่เคารพเป็นจรณะที่ห้าสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตเป็นอกุศลทั้งหมดถ้าจะมาถามว่าปรับกันหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนักเพราะว่าจจรณะสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกพร่อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอบายภูมิเพรน,นั้นว่าคนที่ฉลาดเขาก็ต้องเคารพในจรณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าคนโง่ก็ไม่เคารพในจริยจรรจรณะสิบห้าคือความประพฤติที่มันดีเนะี่ยไม่เคารพจรณะแปลว่าความประพฤติ <c oughs> เราต้องประพฤติในความดีให้ครบ จวนจิงจัดว่าเป็นคนฉลาดงั้นมาสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่และไม่ยอมรับนักถือในเจรณาสิบห้าไม่ประพฤติขอ้อนทั้งสิบห้าข้อให้ครบทนจัดเป็นคนโง่ถ้ามีเป็นอาทิตสมานในกายคือตายไม่มีขันห้า อาทิสมานกายของท่านพวนั่นก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์ในรกเป็นเปรตเปลสุรกายแสนจะลำบากในคำว่าไม่มีขันห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกันจะต้องเลือกประเภทไม่มีขันห้าประเภทที่เป็น,นขุศลคือฉลาดได้แก่เทว,าวดาพรหมและละหันเข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดคันห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขร่ัสความฉลาดเป็นสำคัญตอนนี้แล้วก็หมุนเข้ามาถึงคำสอนก็อง,องส์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าที่พระสัชชีท่านบอกกับพระโมกขลาและะภาษาหีบุตรว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธจทเจ้าสรงตรเทุของธรรมนั้น แล้วความดับของธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็มานั่งดูอริยสัตว์ที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ทำไม,มเราจริงทุกข์ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันห้าเราก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันห้านี่มันมีมาได้ยังไง ทำไมเราจะมีขันห้าถ้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันห้าไม่ได้หรือก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันห้าต่อไปว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันห้าจึงมีความทุกข์ล่วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่มีขันห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส เออมีจิตท,ที่มีอารมณ์ไม่ผ่องใสตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยานในลาบยศสนเสริญสุขเป็นปกติอุปาทานความยึดมัน่นถือมัน่นว่าลาบยศสนเสริญสุขเป็นสนะที่พึ่งของเรามันจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน อกูศลกรรมเมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาบยึดสนสนสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด <c oughs> นี่เป็นอนุว่าขันห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุสี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลสสองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่พวกกล่าวมันสี เอาสี่ก็แล้วกันแปดนะั่นเป็นตัวต้องเป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาบยศสนเสริญสุขอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในลาบยศสนเสริญสุขว่าเป็นสนะที่เพึ่จะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดการตลอดสมัยอกุศล คำว่ากุศลเพราะความไม่เฉลาดจริงเข้ามายึดมันในเหตุนั้นนี่แหละเพราะอาศัยเหตุทั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกกระทำทำไปจำโลกกันได้ลาบได้ยศได้สนเสริญได้สุขที่เป็นกามาคุณเมาเพราะเราไม่ละเหตุทั้งสี่ประการนี้เราจรึงต้องมีกันห้าคือต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุขเราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่เกิดขันห้า <c oughs> ตัดมันเสียเขาคนที่เขาไม่มีขันห้าในด้านฉลาดเนี่ยเขามีความสุขอย่างท่านนันหลายที่เป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีหรือว่าพระอรหันต์ที่เขานิพพานแล้วก็ดีท่านมีสภาพร่างกายเป็นทิพย เป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามทุกที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี <c oughs> ความหนาวไม่มีร้อนไม่มีปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่รเามันเป็นทุกข์ที่มีร่างกายไม่มีเพาะกายพวกนั้นถ้าเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกข์นีเพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์เป็นเทวดาหรือพรมท่านก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุกข์ด้วยถ้าสิ้นบุญวัสนามบรารมีก็ต้องเกิด ถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นอาราหารันต์ข้านิพานนี่เรามานั่งดูกันตรงนี้ร่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมฟังยากฟังกันไหมว่าร่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู่ในลาบติดอยู่ในยศติดอยู่ในสนเสริญติดอยู่ในสุข ลาก็นั่งของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลนของกูผัวของกูเมียของกูทรัพย์สินของกูอะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตายเมื่อกูตายดาวสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูน่ะมันมีที่ไหนไม่มีอะไรเป็นของกูอีกแล้ว คนที่ตายแบกลูกแบกหลานบอกสามีแบกปัญญาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม <c oughs> นี่ใช่ปัญญาคิดอย่างนี้ตัวอย่างมีถมไปเห็นแล้วก็จำจำไว้คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตายส่วนที่มันจะไปก็คืออาทิตสมาในกายที่เราเรียกกร่มจิตเห็นแล้วหรือยังว่าการติดในลาบติดอยู่ในลาบคำว่าลาบหมายว่สิ่งที่ได้มาร่างกายเราได้มาจากการเกิด กิเลสตัณหาปาทานช่วยสร้างให้ <c oughs> เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพลนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัวอารมณ์ติดพอมีร่างกายเป็นของกูเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดต,ตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเปลี่ยนมันเสียเรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดแต่ต้องไม่เกิดในแดนดีนะเราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีกันท้าแต่ในแดนที่เป็นสุขอย่างเลวก็สวรรค์เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหมขอโทษดีขึ้นไปหน่อยก็พรหมดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเราก็ต้องใช้สัพ์ว่าตัดตัณหาให้สิ้นไปทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตัดเหตุของทำนั้นได้เหตุถึงความดับหาตัวดับเหตุเหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แก่ตัญหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไปวิธีที่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามักมักคปฏิปัามักนี่แปลว่าทางเดินเราเดินทางไหนตัดตัณหาคนตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยากได้ความจริงวิธีแบบเดินง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไรแล้วแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมากแต่ว่าบางท่านก็ยังผันผลอยู่แสดงว่า ท่านที่มีความผันผลอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะสงเคราะห์ท่านได้อาจจะต้องเป็นวิสัยของท่านผู้อื่นแต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทจะมีเยอะเพราะว่าพูดง่ายใสยง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ ีนท่านปุม,มาสกุม,มาสิกาบางคนก็เหมือนกันพูดง่ายแสงง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของเอเวจีอยู่ก็ยังมีนี่ขอท่านนหลายปรับปรุงใจกันให้ดีนะเพราะท่านนันหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนเอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบอารณ์ชนเฉียวอะไรพวกนี้ยอย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลวฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวชีมหานรกเราทำกันยังไงมันก็ปฏิปทาที่ง่ายๆก็สอนกันมาแล้ว องคงว่าโสดาบันมีอะไรบ้างทรงกันได้หรือเปล่าองค์ำว่าโสดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วห้ามีจิตรักพุิพันธ์เป็นอารมณ์ เท่านี้ทํากันได้แล้วหรือ,อยังถ้ายัางไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่นเท่านี้ทําได้หรือไม่ได้ถ้าทําไม่ได้ก็สแสดงว่าหมดทุนทางแก้หมดทุนทางช่วย <c oughs> ผมจะไม่พูดอะไรให้มากเจะบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันนั้นตัดตัณหาด้วยนี้ผมไม่พูดธหรพูดกันตรงๆ พูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเรามีปัญญาพอจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังเราใช้ปัญญาไขค,คุรพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยังเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดูแล้วสิ่งของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านั่งวัดใจให้ดีนะไม่ต้องอม,มากเราเท่าน,นี้ทำได้แล้วหรือยังและอารมณ์ใจขเขานั่าท่านรักพรนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยัง อย่าถือเหตุภายนอกเขา้าถือว่ากวนใจเราเหตุภายนอกไม่ห้ามเขาไม่ได้ <c oughs> <c oughs> ข้าวความวุ่นในกิจการงานค,<ด> <rolling> ความตีต่กิจที่เหตุที่ท <c oughs> ต้องแบกภาระต่างๆ <c oughs> เป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา <c oughs> งานมันเหนื่อยเท่าไหร่เราต้องเข้าใจเรื่องของงาน ว่าเราเสือเกิดมาทําไมถ้ารู้ว่างานมายุ่งแล้วก็เสือเกิดมาทําไมถ้าเรามาเสือเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้มยุ่งแล้วก็นุ่งยุ่งใช้นี่มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วน อย่าให้มันอย,อย่าทำจิตใจให้มันเข้าไปโกนประสาทต,ตัวเองเที๋ยวว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุขเราชำระนี่ส่วนที่เป็นอังกุศลและการอดทนต่อความทุกข์นี่เป็นภาระจิตของเรา เป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นพระสาดาบเศิกิทาคาก็ได้แก่มีสารณาคมครบถ้วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพรนิพานยากเกินไปไหมนี่แหละตัวระขันห้าแต่ขันห้าแล้วถ้าอารมณ์ทรงได้อย่างนี้ก็ใช้กายกกตานุสติกาสุปกรรมฐานควบคุมกำลังใจ ว่าร่างกายของคนในสัตว์มันสกปรกร่างกายของคนในสัตว์แป็นีน้จังหาความเที่ยงไม่ได้มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติเราจะมานั่งรักหลงไหลไฝ่ฝันในร่างกายของคนละสัตว์ ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีเพิ่มาน้าคความโง่ในเรื่องอะไรตัดกาลังใจอารมณ์แห่งกามา,ารมณทิ้งไปเสียให้หมดเอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือ่นความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขแล้วมีทุกข์ในคู่ครองของคนแต่ละคนนะสะอาดและสกปรก ให้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้คิดมันไว้ทุกวันคิดมันไว้ทุกวินาทีใครคนหาความจริงว่าคนที่เรารักที่เราบูชาว่าสวยสดกงามมาสะอาดแล้สกปรกผมไม่อธิบายเขาฟังกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังโยเยกันอยู่ก็เชิญลงนรกตามอธัธยาศัยเนื้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาทว่าการโกรธกันคือการโกรธพยาบาทจ้องล้างจ้องพรางคิดประทุษร้ายคนอื่นนั้นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ <c oughs> เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากัน เอาเหตุผลเท่านี้มาพอไม่ต้องอากันมากถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสียในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังและก็เฉยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเรา ทำจิตได้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทที่สร้างศัตรูเป็นวาทที่สร้างความทุกข์ไม่เมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียวการโกรธการพยิยบายการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันมันเป็นทุกข์เป็นความร,าร้อนเรามาต้องการใช้ลมวางเฉยใช้สัพะชังมัน ใครจะได้ก็ช่างมันใครจะนินทาก็ช่างมันใครจะสรเสริญก็ช่างมันไม่รับทั้ง,งหมดตามจิตกำหนดว่าวาทาประเภทนี้เป็นวาทาเลวทั้งสองอย่างทั้งคำนินทาและสรรเสริญมันเลวหมดยกประโยชน์ให้แก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉยเสียเป็นสังขารุเปกขาย,ยาน ถ้าทรงอารมณ์ตั้งสองรายการเบื้องหลังนี่ได้เท่านเรียกว่าพระอนาคาม,มีนี่มันยากตันงแล้วเนี่ยถ้าบอกว่ายากก็บอกคิดมาทะทุกวันสิตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมไม่ยากไปบากอะไรเมื่อเป็นอนาคาม,มีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้ก็เรยออรหัตผลอรหัตผลนี่ก็เป็นของไม่ยาก ก็ตัดชันท่ากับราคะคือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วยไม่สนใจร่างกายของผู้คนอื่นด้วยไม่สนใจกับวัตถุธาตุในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชามันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสำหรับเราเราไม่ถือว่ามันเป็นสนะเป็นที่พึ่งของเรา แม้ก็เราก็ไม่ถือวาทะของบุคคลอื่นไม่ถืออารมณ์ขขงบุคคลอื่นเราทําใจช่ำชื่นอ,อย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นของกิเลสตันหาปาทานเมื่อพังเมื่อไรพอใจเมื่อนั้นเึ้่งชื่อว่าความเกิดมีขันห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเรา ความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสําหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือปนิพานนี่แค่นี้เท่านั้นแหละไม่เห็นเนื่อยยากแต่พูดกันแบบง่ายๆแต่ความจริงพูดกันมาเยอะถ้าใช้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่นาบากมันก็สําเร็จนอกสาเร็จผลอะไรเวลาสําหรับที่จะแนะนํากันมันก็หมดแล้ว แต่คืนพูดต่อไปอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเวลาหมดก็งดการเพียงธรรนี้ต่อที่นี่ไปขอทุกท่านตต้งกายให้ตรงดำารงจิตให้มันทรง,อ,งยอยู่ในอิรยาบถท,ทั้งสิบรายการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอ,อนก็ได้พิจารณาหรือภาวนาไปตามอธัธยาศัยยิ่งกว่าท่านหนลายจะเห็นว่าเวลานั่นสมควรสวัสดี